สวัสดีครับพี่ๆนานาที่รักในการตกปลาวันนี้คันไม้คันเบ็ดฟิชชิ่ง มาตกปลาครับหมายพระรามห้าครับผม วันนี้ก็มา ประมาณ สิบโมงครับ เก้าโมงกว่าๆแล้วเกือบสิบโมง ก็ วันนี้น้ำไม่ค่อยดีครับผมน้ำน้ำเสียครับ ก็มาลุ้นมาเชียร์ว่าวันนี้จะมีแต้มให้นานาได้ ดูกันหรือเปล่าครับผม ช่วงนี้ก็ ไม่ได้ลงคลิปเท่าไหร่ครับผม ไปคลองรังสิตอาทิตย์ที่แล้วก็ ไม่ได้ปลาเลยครับผม แหเยอะครับตะข่ายเยอะ ลงเบ็ดก็ ตะข่ายก็ว่าย เต็มบ่อเลยครับเต็มคลองเลย ไม่ได้ปลาครับเลยไม่ได้ลงครับผม มาดูครับงวดนี้ ไม่มีแหไม่มีตะข่ายครับเจ้าพระยา นะฮะ ไม่มีแหไม่ไม่มีตะข่ายครับมาดูกันว่าจะมีแต้มไหมครับวันนี้ น้ำขุ่นครับผมนี่ น้ำขุ่น น่าจะเป็นที่ฝนตกครับ ติดติดกัน ก็ลงเบ็ดไปแล้วครับประมาณห้าคันของผมครับ ลงได้ประมาณสิบห้านาทีแล้วครับ ยังเงียบอยู่ครับผม ของน้องสี่คันนี่ครับวี บาวีมาอีกเหมือนเดิมครับผม มาลุ้นกันครับว่าจะมีแต้มไหมฮะ ก็ ต้องรอ อีกสักพักนึงฮะให้น้ำ ไหลไปที่ทะเลก่อนครับ ก็คงประมาณเที่ยงแล้วครับตอนนี้ก็แช่ๆไปก่อน โอเคครับผม ชอบยังไงก็กดไลค์ subscribe ให้คันไม้คันเบ็ดฟิชชิ่งด้วยนะครับผมโอเคครับผม ตอนนี้ก็ชั่วโมงครึ่งแล้วครับผม ปลาไม่ ถอดเลยครับผม สงสัยปลาปลาจะกินเที่ยงครับ ขยะก็ มีแบบไม่เยอะครับวันนี้ น้ำขุ่นครับ อ๋อเสือพ่นน้ำเริ่มมาแล้วครับผม หวังว่าปลา ตัวอื่น คงตามมาครับผม โอเคครับผมลุ้นกันต่อครับ ว่าจะมากี่โมงครับแต้มแรกครับผมโอ้ยแต้มแรกมาแล้วครับผมสังขวาสครับ ลุ้น ตะโกกครับ ว่าจะมากี่โมงครับผม โอเคครับ ฮะ
เดี๋ยวมันจะหมดเวลาผมก่อน จะไม่ได้ปลา
มาแล้วครับผมแต้มแรก เที่ยงครับตะโกกครับผม เอาแต้มแรกครับสายสวยอยู่ ติดมาขยะนึกว่าติดขยะนั่นน่ะ มันไม่ดึงไม่ตึกไม่ตักเลย
มันดึงอยู่แต่มันมันไปกับขยะไงขยะดึงสวน
อันนี้มาปลาพรมไว้มึง เอาปลาพรมไว้แต้มแรกของบ่าวอีครับ มาปลากินเที่ยงหมดแล้ว ลุ้นกันต่อไว้ ตะโกงมาแต้มที่สามครับผม เฮ้ยลุดลุดเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เร็วเร็วเร็วโอ้โห
ตัวเดียวจอด
คันแทบร่วง มาแล้ว ตะโกกไซส์ใหญ่ครับผมไซส์ โอ้เดียวคุ้มเลย อือหือ
กินแบบไม่มีหลุด
เฮ้ย คันหัวทิ่มเลยเหรอกินเนี่ย
โอ้โหมันโยกยวบลงไปเลยอ่ะ แล้วมันก็ลากเลยวับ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 ลงไปเลย ก็ถึงได้วิ่งตาเหลือกเลยเมื่อกี้ กลัวเบ็ดร่วง
มาตะโกกตัวแรกของบ่าวอีก็ไซส์ใหญ่เลยครับอ่า ไซส์เกือบสองโลอ่ะมีโลกว่าเนี่ย แต่เท่าไหร่ไม่รู้ กินข้างไหนข้างล่างเหรอ
อืม ไม่
มาแล้วมาแล้วปลากินเที่ยง อ้าวนี่บ่ายโมงพอดีเลยครับ
มึงกินแนวไหนมึงมัน
ลุ้นกันยาวๆเลยครับตอนนี้ โอ้ได้ เท่านี้สัก ห้าตัวก็กลับแล้ว เอามันเบ็ดมันทะลุถึงนี่เลยอ่ะ
อืม
ถ้างั้นถ้าไม่ทะลุนี่สงสัยหลุดแล้วเนี่ย
เอาไงดีวะพี่
ต้องยกความดีให้คนมัดเบ็ดนะเนี่ย ตะโกก ตัวใหญ่ครับโลกว่าครับผม มันหมานครับบ่ายโมงครับของบาวีครับไซส์ตัวที่สองครับ จากปลาพงก็มาตัวนี้เลยของบาวีไซส์ ไซโลเลยโอเค อืมมันหมานครับ นี่ของเราไซส์ดูดูคนละเรื่องเลยครับ <laughs> คนละเรื่อง คนละเรื่องเลย สามตัวกูยังไม่เท่ามันเลยเนี่ย
คนนี้เขามือฉมังเขาเขาชอบอะไรใหญ่ๆทีเดียวไงไม่ชอบแบบหลายๆทีมันดึงไม่หนุก
ให้พูดไปก่อน
<laughs> ให้พูดไปก่อน
ปลาพรม
แป๊บแป๊บ
อ่าแต้มสามบาวีปลา
เจ็บแป๊บเจ็บแป๊บ
ปลาพรมปลาพรม เอาตกลงมันเกี่ยวของกูไหมกินในคันนี้
ไม่น่าหมายถึงเห็นมันกระตุกเมื่อกี้
หรือปลากิน
หรือติดขยะ ปลาพรมครับผม
บาวีครับมาอีกตะโก
สามสี่ไม้ติดอะครับ
ครับ เริ่มมาแล้วครับ ปลากินเย็นครับผม ปลากินบ่ายโมง มาเรื่อยๆครับผมแต้ม สอง สองตัวเลยครับ กินที่สองแต้มเลย สวยๆครับ ปลากินบ่าย
ก็ยังสู้ตัวนี้ไม่ได้อยู่ดี
โอเค ลุ้นกันต่อครับผมว่าจะมีแต้มเพิ่มหรือเปล่าครับ วันนี้ก็ ตอนนี้สิบสี่นาฬิกาครับ ก็ ปลาก็มาเรื่อยๆครับกินห่างๆหน่อยครับ ไซส์สวยๆครับปลา ตะโกกครับผมวันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่หนึ่งมิถุนาครับผม วันหวยออกครับลุ้นปลาลุ้นหวย รวยกัน วันนี้รวยๆครับผม มันหมานด้วยครับ ก็ลุ้นมาเชียร์กันต่อครับว่าจะมีแต้มสกอร์เพิ่มไหมครับผม โอเคครับผม บ่าววีมาอีกแล้วครับ ตะโกกไซแวนครับผม สวยๆ ไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็ บ่ายสองกว่าแล้วครับผม ปลากินเรื่อยๆครับผม ครึ่งชั่วโมงตัว <laughs> ถ้ากินก็กินมาเป็นฝูงครับ กินพร้อมกันก็มีครับ เอาละ จัดไปครับ อ้าว บ่าววีครับ จะเพิ่มแต้มเปล่า อะไร
ทำชงด้วยเหรอพี่
โอ้โห ไม่ต้องเลย มาอีกแต้มแล้วครับ ครับ มาอีกแต้มครับผม ปลากินห่างๆครับผม ชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงฮะ เฮ้ย วีวี ใช่เปล่าวะ เอาตกลงมากินของใครอ่ะ เอา โหปลาพรม เอาปลาพรมครับ ใสสวยอยู่ครับผม อ้าวรูด กูเห็นมันต่อคันของมือมากินคันกูเหรอ โอเคครับ เพิ่มอีกแต้มครับ ปลาพรมครับ มาติดๆครับผม หมุนอีไซเฮ้ย หาอีกแต้มครับผม โอ้โหครับ วันนี้ใช้มันหมูครับ เกี่ยวหน้าครับ เกี่ยวเบ็ด แทนโฟมครับผม โอเคครับ ปลาพรมมาอีกแต้มครับผม กินมันครับ เอา เอาพรมมาอีกแต้มครับ โอ้โห บาวีครับ นี่ครับ ไซส์งามๆอยู่ครับ เขาบอกว่าพรมอร่อย อร่อยยังไงก็
ตัดหัวพ่อ
ต้องลองดูครับผม ปลาพรมกำลังเข้าครับ ประมาณบ่ายสามฮะ ผมมาเป็น ระลอกเลยช่วงนี้
กี่ตัว
ได้มาอีกแต้มครับเอา
ฮะ ติดเลยเหรอ ไปจบไปไปปลดก่อนลูก
เอาของพี่เขาเหรอ
เออติดกับของเขา มาแล้วจ้าโกโกวา ปลาพรมครับผมไซส์สวยอีกหนึ่งตัวครับ มาแล้วครับมาเริ่มมาทีๆแล้วครับผม ออกแล้วเดี๋ยวแป๊บเดียวก็คืนให้นะ ตอนหมุน เร็วๆเดี๋ยวปลาหลุด
เอามันหายไปไหน เอาบาวีเอาเอา จะได้เปล่า
มันไม่ได้ได้ยังไงเรา
โอ้โหไซส์สวยไซส์สวย
ลาคนรวยนะครับ อีกหนึ่งแต้ม
ไซส์สวยครับ มาอีกแต้มครับ
โอ้เกาะเข้าใต้ปากพอดีเลย
เฮ้ยมันโยกแล้ว ใช่ป่ะ ปลาเข้าป่ะ
ปลา ปลาหรือขยะ โอ้ยมันติดผักตบ
ตัวใหญ่แท้ ปลาเริ่มมาครับไซส์สวยๆครับตอนเย็นๆครับ อ้าว ดูครับว่าจะต่อเนื่องหรือเปล่าครับผม ลุ้นกันต่อครับ ปาวีมาอีกแต้มครับผม โอ้เกาะข้างนู่นเนี่ยฟ้า
ดูดูดูโอ้
โอ้ เย็นเย็นมาแล้วครับ ปลากำลังเข้าครับ ตอนนี้ก็เวลา สิบห้านาฬิกาครับ สามสิบหกนาทีเอาละปลาเริ่มมาแล้วครับผม ก็ตอนนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีครับผมก็ปลากินเรื่อยๆครับผม เย็นๆครับมาครับ ว่าจะมีแต้มให้นานาได้เพิ่ม ได้เห็นเพิ่มหรือเปล่าครับว่า ปลาพระรามห้า กินดีอยู่ครับ วันนี้สิ้นเดือนครับวันที่หนึ่งเดี๋ยวสักพักลุ้นหวยต่อครับผม โอเคครับมันหมานครับผม ลุ้นกันต่อครับ เอาเบาอี ยังไงโอ้ทันไหม ทันไหมครับมาลุ้นกันครับ บาวีจะได้ปลาอะไรครับผม โอ้โห ตะโกกเหมือนเดิมครับผม โอเค
มันมันมันครับ กินกินมันเลย
โกกมาอีกแต้มครับผม
ตอนนี้วันนี้เอาเท่าไหร่ครับเอากิโลครับผม
<laughs> วันนี้นะนะ น้าก็มาแจมด้วยครับคันนู้นครับ ห้าหกคัน วันนี้
มาลองดู
ฮะเรื่อยๆครับ เอาหนักแล้วเหรอ ยกไม่ขึ้นแล้วครับ
โอ้ยกไม่ขึ้นแล้ว
โอ้
เริ่มไหลแล้วเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวก็ช่างขาด
ว่างั้นล่ะ
เริ่มหนักแล้ว
โอ้
เริ่มตีตะกอแล้ว
ตีตะกร้อเน้นชัวร์กว่า
อ๋อ เริ่มหนักแล้วครับผม มีไซส์ใหญ่ด้วยครับ
ฝีมือผมครับ
อ่าฮะ ลุ้นกันอีกครับ ตอนนี้บ่ายสามครับ มีเวลาอีกสองชั่วโมงครับผม อ่ามีน้าเข้ามาแจมด้วยครับ บรรยากาศครับผม หมายพระรามห้าครับ
กินทีเมื่อยทีกูอย่างเงี้ย
ครับ ชอบยังไงก็กดไลค์ subscribe ให้ด้วยนะครับผมคันไม้คันเบ็ดฟิชชิ่งครับผม ปลาอะไร
ตะโกก็มาอีกแล้วนะ พร้อมผักตบ
ตอนนี้ก็ปลากินดีครับ สี่โมงบ่ายจะสี่โมงปลากินดีครับตะกี้ก็วัด สองสามแต้มครับไม่ได้ถ่ายครับผม พอดีหยิบมือ ปั้นเหยื่ออยู่ครับเลยไม่ได้ถ่ายครับ มารัวๆครับสามสี่แต้มครับผม ปลากินดีครับ สี่โมงสามสี่โมงนี่ครับผม โอเคครับลุ้นกันต่อครับ โอ้ ปลาพรมได้สวย
ขึ้นมาขึ้นมาสามแล้วเนี่ยยังไม่ได้ลงเลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปอีกแล้วเฮ้ยพี่
อะไร
ไปอีกแล้วพี่
มาอีกแต้มครับผมปลาปลาพรมครับ นี่ของน้องเขามาอีก สองแต้มครับปลาพรม ปลาพรมถล่มแล้วห้าโมงเย็น
โอ้โหโอ้โหกดกด
ปลาอะไรอ่ะ
กดกดตะโกกใสสวย ใสสวยก็มา
โอ้ ใหญ่นี่ว่า
เกือบหลุด ตะโกกครับผมใสเออเออ
เอาผิดคิวครับผมปลาดุกครับผม ไซส์สวยอยู่ครับ นะครับเจ้าพระยาครับผม
ใช้ย่างเลย
โอเคครับสวยๆเลยครับ ปลาช่วงเย็นกินดีครับผมมี สังขวาสมีปลาดุก ตะโกกปลาพรมครับ สี่ห้าชนิดแล้วครับผม โอเคครับลุ้นกันต่อครับผม ตอนนี้ห้าโมงครึ่งครับผม ปลาก็กินดีครับเรื่อยๆครับ
แต่น้ำเริ่มเปลี่ยนสีอีกแล้ว
มาเรื่อยๆครับ ตะโกครับผมมาอีกแต้มครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูปลากันครับ วันนี้ได้ นี่สองกระชังครับผม นี่ก็สวยอยู่ครับ ประมาณยี่สิบ มีปลาดุกด้วยครับ ไซส์โล เกือบโลก็มีครับ แล้วก็มี เฮ้ย ดึงแล้ว ดึงแล้ว เฮ้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
จะกลับบ้านมึงอ่ะ อันนี้อีกกระชังหนึ่งครับผม กระชังนี้ก็มีไซส์โลเกือบสองโลครับ โลกว่าๆเกือบสองโล กระชังนี้ก็ประมาณสักสามสิบกว่าแต้มครับ สามสิบสี่สิบ ตัวนี้ก็ประมาณยี่สิบกว่าครับ ยี่สิบกว่าแต้มครับ วันนี้ปลากินช่วงเที่ยงครับผม กิน
น่าจะหลุด
มากินดีก็น่าจะประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามครับผม หลุดหลุดเหรอ
ไม่หลุดแต่ตรงนี้แทน
โหได้ตัวนี้แทนเหรอ โอ้โห โอเค โอเค ประมาณนี้ครับ
และสอง
นี่นี่ครับผม เดี๋ยวน้องมันเอากลับก่อนครับผม
สามสี่
เดี๋ยวยังไงก็ไปนับแต้มมันอีกทีครับผม นี่นี่ก็ไซส์ใหญ่ครับผม เกือบโลครับ
หกเจ็ด
โอ้ขยะมาตึมเลยเว้ย หลุดไหม
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบแค่กระชังนี้ก็ยี่สิบสองตัวแล้วพี่ กูว่าทะลุสี่สิบ
ปลาดุกครับ อีกแต้มหนึ่งครับผม
ตายอยู่สิบโลอ่ะ
แค่กระชังใหม่ก็ยี่สิบกว่าตัวแล้ว
นี่ครับ
อืมอย่าต่ำกูเด้อสูกูเมียนมึงอีหลีเด้ขามึงดูดูเลยเด้อบัดนี้
ผมได้เจ็ดแปดตัวเอง
อ๋อ นี่ครับผม
โอ้โห
<laughs> กี่โลเนี่ย กี่โล
สิบโลได้อยู่
เออ ได้เนาะ
ได้ได้
ประมาณสิบโลครับผม
อ่ามึง
วันนี้ปลากินดีครับ
ลำบากกูละงานนี้นั่งทำปลาอีกเอาซอยหน่อยไหม
โอเคครับผม โอเคครับผมได้มาอีกสี่แต้มครับ พรมสองตะโกกสองครับผม หลังจากน้องเขากลับบ้านไปแล้วครับผมก็ เดี๋ยวไปดูนับแต้มกันที่บ้านนะครับผมว่าวันนี้ จะได้กี่แต้มฮะ ก็ ตอนนี้หกโมงกว่าแล้วครับหกโมงครึ่งหกโมงสี่สิบห้าครับ ก็วันนี้คันไม้คันเบ็ดฟิชชิ่งก็ ขอลาก่อนนะฮะชอบยังไงกดไลค์ ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผม โอเคครับผม วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม ทั้งหมดนับได้ ตะโกกสามสิบห้าครับ ทั้งหมดห้าสิบสี่แต้มครับผม มีปลาดุกด้วยฮะสัตว์ตัวหนึ่งครับผม โอเคครับ วันนี้ นับได้ห้าสิบสี่ โอเคครับผม